สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็พามาดูในเล้าไก่นะครับ วันนี้ผมเป็นคนเลี้ยงนะครับ ประมาณ ชอบเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับนี่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ จากในเล้านะครับเป็นเล้าสองนะครับ ดังจิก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 นะครับ อันนี้เป็นเสียงก็คือไก่ออกนะครับนี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ที่ผมได้คุยไปในคลิปผ่านมานะครับ ข้อดีของการ เขาเรียกว่าจัดรังไข่นะครับ ของผมใช้นิยมชมชอบในการ ทำรังไข่ใต้ดินนะครับ หรือว่าบนดินนะครับ เพราะว่ามันช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ นี่ครับ มันออกดีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเศษของไข่นะครับนี่ครับ นี่ครับมาดูอันนี้ดูจากรอยเลือดนะครับเนี่ยดูจากรอยเลือดนี่คือออก ไม่นานนะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับด้านในนะครับ ครับ อันนี้ก็สามารถให้มันเป็นกินนะครับ เป็นแคลเซียมนะครับ เอาไว้ด้านนอกนะครับเดี๋ยวมันกินได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดดูนะครับ ว่าวันนี้มันออกกี่ใบนะครับ แล้วก็เหลืออีกกี่ใบที่ยังไม่ออกนะครับ ค่อยๆถอยหลังไก่ออกไปนะครับ โอ้ สรุปตอนนี้ น่าจะออกตัวเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองถอยไก่ตัวเมียตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โอ้นี่ครับสองตัวนะครับ ผมก็สงสัยอยู่ว่ามัน ไปไหนมันกินหรือเปล่านะครับสองตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ไข่เปียกๆตะกี้นะครับ อันนี้คือออกใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้นะครับออกใหม่ๆเลยนะครับ จิ๊บๆเลยนะครับ สำหรับคนที่รักสัตว์รักไก่ชอบเลี้ยงไก่นะครับ เนาะ ชอบเลี้ยงไก่เป็นชีวิตจิตใจนะครับ บางทีการเลี้ยงไก่เนี่ยจะทำให้ สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ แต่ไม่ใช่ผมนะครับผมไม่เศร้านะครับ <laughs> ผมชอบความตลกนะครับ อันนี้ เป็นวิธีหนึ่งนะบางคนแนะนำนะครับ ที่เขาชอบเป็นโรคซึมเศร้าก็หาไก่มาเลี้ยงก็ได้นะครับ บางทีมันจะทำให้เราหายเครียดได้นะครับ บางทีเราเครียดจากงานมาแล้วก็มาดูไก่มันได้นะครับ อันนี้ ตัวนี้มันขนมันแห้งๆนะครับ แสดงว่าอันนี้คงเป็น ออกก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ 1,000,000%นะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าขนมันแห้งแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนมันเปียกนะครับ ตัวนี้เป็นน้องไอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้องให้ไอ้ตัวนี้เรียกกันว่าน้องนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นน้องนะครับ ตัวนี้เป็นพี่มันนะครับ นี่ออกสองตัวนะครับ ครับ เวลาเราตรวจเช็คไก่นะครับเวลาไก่เกิดลูกครับออกจากไข่นะพยายามเอาลูกไก่ไว้ด้านหน้าแม่ไก่นะครับ พอมันจะได้เห็นนะครับมันจะได้ไม่เหยียบนะครับ แล้วทีนี้นะครับไข่นะครับ เอาไว้หลังนะครับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะขยับมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราขยับ อย่างเงี้ยผมมานั่งให้ดูใกล้ๆนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวซูมชัดๆนะครับ ไม่รู้จะซูมยังไงครับ อันนี้มีรอยนะครับเขาเรียกว่ารอยแตกนะครับ ถ้าเราฟังเสียงใกล้ๆเนี่ยมันจะมี ไก่เรียกอยู่ด้านในนะครับก็คือว่าอีกประมาณสักครึ่งวันหรือว่า ไม่น่าจะเกินวันนี้นะครับน่าจะออกอีกหนึ่งใบนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนใบนี้นะครับ ใบนี้ยังไม่มีรอยแตกนะครับ เขย่าดูก็ ยังแน่นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คใบต่อไปนะครับ ใบนี้เบาๆนะครับอาจจะไม่ออกนะครับใบนี้นะครับ ใบนี้เขย่าดูนะครับ เบาๆนะครับอันนี้ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นแก๊สด้านในนะครับ หรือว่าเป็นไข่ห้วมนะครับตัวนี้อาจจะไม่ออกนะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ฟังเสียงครับอันนี้น่าจะออกนะครับแต่ว่า แห้งๆต้องช่วยสะกิดมันนะครับ นี่ครับสะกิดนิดนึง นะครับ นี่ครับ สะกิดนิดนึงนะครับอย่าสะกิดเยอะนะครับ ให้มันออกตามธรรมชาติของมันนะครับ ครับช่วยมันนะครับ เราวางไว้ก่อน วางตรงนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ มันน่าจะออกอีกประมาณสัก2ใบนะครับ แต่3ใบนี้ มันยังไม่แน่นะครับเพราะมันไม่มีรอยจิกนะครับมันอาจจะออกทีหลังก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนแล้วนะครับก็คือตัวนี้ครับ2ใบนี้ครับ ยังไงก็ต้องออกนะครับ นะครับ1 2 3 4ชุดนี้อาจจะได้ประมาณสัก4ใบครับที่เหลือนี่ต้องคอยลุ้นนะครับมันจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีตัวผู้มันอาจจะไม่ค่อยมีเชื้อนะครับก็มีสาเหตุหลายอย่างนะครับที่ไข่ออกไม่หมดนะครับ1ตัวผู้ไม่มีเชื้อ2อาจจะเป็นไข่ลมครับ ไข่ลมก็คือไข่ตอนที่ว่า ไก่ตัวผู้ยังไม่ได้ปี้นะครับแต่ว่ามันไข่มาก่อนนะครับตอนต้นๆนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็เอาไก่ตัวผู้มาใส่นะครับมาใส่ที่หลังนะครับ1วันนะครับไข่ไอ้ประเภทนี้ก็อาจจะอยู่ในท้องมาก่อนนะครับ เขาเรียกว่าไข่ลมนะครับไข่ที่ยังไม่มีเชื้อครับก็มีส่วนนะครับ แล้วก็อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ ครับ ถ้าเราจะให้แม่อื่นฟักนะครับหรือว่าให้แม่อื่นเป็นแม่มือปืนนะครับ ต้องรีบเอาไปใส่ตอนที่มันเกิดใหม่นะครับมันจะไม่ค่อยจำนะครับ และตัวเมียตัวอื่นก็จะไม่ค่อยจำนะครับทางที่ดีให้เอาไปใส่ ใต้ท้องไก่นะครับในตอนกลางคืนนะครับถ้าเราไม่อยากให้แม่นี้เลี้ยงนะครับเราก็เอา2ตัวนี้นะครับจับอย่างนี้นะครับ บังหน้าอย่างนี้นะครับแล้วเอาไปใส่ใต้ท้องไก่ ตัวอื่นที่กำลังฟักอยู่นะครับก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้มัน ต้องการความอบอุ่นนะครับมันก็จะไปหาแม่มันนะครับค่อยๆเดินหาแม่มันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูเล้าต่อไปนะครับไม่รู้มันออกหรือยังนะครับ ดูเล้านี้นะครับ เล้านี้ยังไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่า ตัวเมีย ตัวนี้ยังไม่ออกครับ ชุดนี้นะครับ ยังไม่ออกนะครับ ชุดนี้ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันไข่ที่หลังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแม่หนึ่งนะครับที่เป็นแม่มือปืนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้ยแม่นี้แม่ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งว่ามันออกหรือยังนะครับ ชุดนี้ ยังไม่มีรอยนะครับ ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมันให้มันขยับเข้าไปหาไข่ก่อนนะครับโอเคนะครับ สองตัวนี้ เอามาจากเล้าอื่นนะครับ นี่ครับ เอามาให้มันฟักนะครับแล้วทีนี้มันออกกระทันหันนะครับ มันก็เลยรอแม่มันออกนะครับซึ่งเป็นแม่มือปืนของมันนะครับ ฟักไข่อีกชุดหนึ่งนะครับให้มันออกนะครับ โอเคนะครับวันนี้พามาดูไก่แรกเกิดนะครับ แล้วพามาชม ไก่แม่พันธุ์ที่ฟักใน เล้าต่างๆก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ